เจดีย์แห่งนี้เป็นเจดีย์พุทธรัตนสิริมงคล เป็นมหามงคลแก่อย่างยิ่งแก่ผู้ที่ได้ร่วมสร้างมานะคะ หลวงปู่เป็นอิริยาบถมาอาบแดด เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะคะ ที่เราได้สร้างเจดีย์ณที่แห่งนี้กับองค์พระแม่ครูบาอาจารย์ท่านนะคะ เอาทานเป็นทุนเอาผลบุญเป็นกำไรเอาความสุขใจเป็นรางวัลของชีวิตนะคะ นี่ค่ะ เจดีย์พุทธรัตนสิริมงคลนะคะ ได้บุญกันทุกๆท่าน เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะคะ ถวายเป็นพุทธบูชามหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห นิพพานะปัจจโยโหตุทุกท่านนะคะ